ผมไม่ไม,ไม่เชื่อตัวเองเลยนะว่าผมจะมาเจอคนทำซอปกตินะผมเห็นแต่คนเล่นให้ฟังมาเจอคุณลุงแกทำเองเลยโอ้โหอันนี้ทำจากต้นอะไรเนี่ยต้นต้นไม่กีก่งตนไม่ไม้ชักผมไม่ใช่ไม้ไผ่ใช่ไหมไม่ใช่ไม้ไผ่แล้วแล้วอันนี้คือหนังงูบอป่นหนังงูเหลื่อมแท้นหนังงูเหลือมแท้ก็แล้เหลงแท้หางสุดโอ้ ม,มันเหมือนควายนะทุกคนทุกคนผมเดินผ่านบ้านคุณลุงเขากำลังทำพวกซองานฝีมือเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันดีกว่าปะว่าคุณลุงแกทำคนเดียวหรือไม่แล้วก็ทำงานอะไรบ้าง <Okay. S 1> แล้วเดี๋ยวให้แกลองให้ฟังด้วยนะ ไปทุกคนไปดูด้วยกันขอเบิ้งหน่ยเด้อโอ้โเห็ดเองเลยบอครับเนี่ยเฮ็ดเองเลยบอเองกำลังทำที่นี่ว้าวอันนี้เขาเรียกซอบอ่ะซอซอูอ๋อซอูซอูซอด้วงซออูซอด้วงอ๋โอ้โห

สวยยอดเลยอ่ะอ้าวเนี่ยกระทงอ่าสวยร่วงอนเนี่ยสวยร้วงสวยร้วงแต่แตไม่คือกันเหรอเสียงน้อยเสียงเล็กเสียงเบาเสีเสียงมันจะแหลมกว่า นี่เขาเห็ดจากเขาเขาเขาควายเขาควยโอ้เคยมีมาเมืองไทยเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเลยนะว่ามีแต่คนเอาไปขายแต่ไม่เคยมีคนนั่งทําอย่างนี้เห็นเลยโอ้อันนี้ทําจากต้นอะไรเนี่ยต้นต้นไม่กีดกันไม่ชักเขาไม่ใช่ไม้ไผ่ใช่ไหมไม่ใช่ไม้ไผ่แล้วแล้วอันนี้คือหนังงูบ่หนังงูเหลือยมแท้หนังงูเหลือยมแท้หนังงูเหลี่ยมแท้หางยากสุดโอ้ ปกติแล้วเนี่ยเขาใช่อีกอย่างเห็ดตรงนี้หรือว่าทุกคนไม่ใช่บบใช่หนังงูคือกันโ่ใช้ก็ได้มีอะไรในเกลือมาเล่าเล่านั่งเจียก็ได้นั่งอันนี้หนังอียังไงเป็นั่งฟานหรือเป็นนั่งชาแนงเภทเจียอะไรอันนี้โอ้แต่อันนี้หนังงูอันนี้หนังสร้างบอกหนังชาฮะหนังชาหน่อไม้ไม้ไม้เจียชาเจียชาเจียชาที่เมื่อก่นนี้ไงโอเป็นไหมเหรอเป็นไหมอ๋อเหรอ ช้างแค่นมาแค่งอแค่นควายได้ข้อปัจจุบันแค่นคนอ๋อเอาแขวนคอคนผมไม่ไม่เชื่อตัวเองเลยนะว่าผมจะมาเจอคนทำสอปกตินะครับผมเห็นแต่คนเล่นให้ฟังแต่วันนี้มาเจอคุณลุงแกทำเองเลยโอ้โหเรียกเร่านี่อ่านี่นี่ของเลาไม่ใช่ของเวียดใบปอง ใช้สบู่อ๋อไว้ใส่สบู่สบู่โอ้โนี่ป้านี่มีคนสืบถอดยั่งนี่มีคนสืบถอดฝีมือยั่งวัยรุ่นก็บอกเอาเนาะสมัยนี้เนาะเออนตาแก่ตาห่างครับห่านีจะงลูกลูกว่านว่านอันนี้อันนี้ไหวบ่ไหวอันนี้ปลาอันนี้ไม่ไม่ชัก ไม่ไม่ซักโอ้นี่ไมโอ้ย่างงี้บอกอันนี้ไม่ซักบอกไม่ซักโอ้เนี่ยอันเนี้ยเนี้ยงามงามหลายนี้งามก่อนที่จะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก่อนนะคือคือไม่มีน็อตเลยนะทุกคนนะไม่มีน็อตเลยนะคือทุกอย่างเป็นไม้หมดเลยนะอย่างหมดเลยทุกคนนี่คืองานฝีมือที่ที่คุณลุงบอกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็คุณลุงบอกว่าตอนนี้ไม่มีคนมาสืบทอดความรู้ตรงนี้เลย เอาง่ายๆพูดกันตรงๆพ่านลุงแกโตไปกับบะมีเฮ็ดไผเฮ็ดแล้วเราล้มใช้ชื่อคนไปทำมีลูกสี่คนไม่มีใครทำแล้วนะเอาให้อวามกับเจ้าเจ้าพอเลยคนพะโล้คนบักโลุมคอเล็กมันเหมือนควายนะทุกคนคือคือจริงๆแล้วเดี๋ยวเข้าไปแขวนหน้าบ้านใช่ไหมประตูบ้าน คือว่าเรายุบกระชันนั่นพอเปิดประตูปพ๊บมันก็จะดังประตูออะบานรแต่สมัยโบราณเนี่ยควายก็ใส่ใส่เออควายก็ใส่ใ่แต่ผมไม่ใช่ควายนะสรัชั้นช้าอ๋อแขวนช้างก็แขวนช้างทุกคนโอ้โหแต่ผมชอบอันเนี้ยแน่ๆชอบชอบอย่างนี้แหละโป่งควายโป่งควายอ๋ออย่างนี้คือโป่งควายโป่งแน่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 ร่อยเลยกระดาน จ้องนะเอาไว้คล้องคอควายนะทุกคนนะเนี่ยแต่แต่ผมไม่คล้องคอนะเน่ออน่าสนใจน่าสนใจทุกคนผมเห็นแล้วผมผมยังยังยังทึ่งในฝีมือคุณลุงนะกจะทำงานได้ละเอียดมากมันเป็นงานละเอียดมากทุกคนทเองนะทำเองสายเนี่ยเนี่ยไหนไหนลูกคุณลุงบอกตัวนี้อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรเครสบายเครื่องสบไย ทุมมันละเอียดมือนงานอ๋อไปแล้วกับตรงนี้อ๋อโอเคชิโฮสะวานตรงนี้อ๋อสะวานมีสะวานคืออุปกรณ์คุณลุงอ่ะมีแค่นิดเดียวนะเอาง่ายๆเครื่องเครื่องไฟฟ้ามีอยู่แค่อันเดียวเนี่ยอุปกรณ์อุปกรณ์คุณลุงมีอยู่แค่นี้เครื่องเจียมีดเอาไปที่นี้มีซมี่ มีเรื่อยนี่มีเรื่อยอีกเล่นสองสามสี่ห้าวันแถจะมีอย่างส้นคืออะไรอย่างส้นอันนี้จะเป็นขี้สีอย่างสซ่ขี้สีขี้สีขี้สีเอาไว้ทําอะไรเอาไว้ทําอะไรอ๋อมาทามาทาไนล้อนใช่ไหมเนี่ยทามันมึนมหามันชาเนี่มหามันหืดหนืหน่อยลื่นมึนมึนช้ามึนอ๋อไม่ลื่นไม่ลื่นช้าโอ๋อหเรื่องอะไรดัง คือเป็นเรื่องเล็กๆนะเป็นเรื่องเล็กๆที่เรามองข้ามโดยที่เราไม่รู้มาฟังการสีซอจะเป็นเพม่หผมลองดูหน่อยได้ไมับเอาไ้ไม่เป็นไรจไม่ไม่เป็นดนตรีนะ อซเลียสอซเลียก็จะเป็นลกบ่ฮะนะนียไอที่เป็นดนตรีของผมนะที่เสียงตองผมนะ่นเสียงนั้นน่ะเสียงผมเองนะ สู้คุณลุงไม่ได้คุณลุงเลือกอันเลือกสองอันนี้ให้หน่อยว่าอันไหนอันไหนสวยดีสุดเหมือนกันเหมือนกันบ่าอ่าเหมือนกมเอาตัวนี้ได้ไหมผมนั่งใส่เครื่องบินขึ้นขึ้นบินได้ไงมั้ยเดี๋ยวผมช่วยคุณลุงอุดรุนอันนี้อันหนึ่งทุกคนนะผมผมจะเอาไปใส่ไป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 แขวนประตูบ้านบ้านได้สักสิบสี่้ิบสอง ทิดราคาปกติแสนแสนาวแสนสาวหอแสนสองหม่นกีบแสนสองหมื่นโอเคไหมกีบแมนบอเนี่แมนบอโอเคสองหมื่นอ่าโอ้ยขอบใจลายมาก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 เนาะเอาพ่งขายได้เปล่พึ่งขายได้เปล่าได้กี่อันแล้วไอ้ยเดียวนี้บอโอเคทุกคน ผมผมไม่คิดนะผมจะเจอคุณลุงก็ผมก็เลยได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันก็ถือว่าเป็นงานฝีมืองานการทํางานที่ประณีตมากและสําคัญสุดงานนี้ต้องใจเย็นแล้วสิ่งสําคัญสุดผมมองว่าคุณลุงน่าจะเป็นคนใจเย็นแล้วก็ดูแล้วแกเป็นคนอารมณ์ดีนะครับคุณลุงชื่ออะไรทิดอ่อนสีทิดอ่อนสีเหม็นไหมทิอ่อนสีอายุเท่าไหร่แล้วเจ็จ็ด 77ลุงอายุ77โอเคงั้นขอบคุณทุกคนที่ที่ติดตามนะครับบ๊ายบายลูกคุณลุงบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค